โอเค ตอนนี้เราก็จะถึงโรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่ ยี่สิบสอง เราจองมาด้วยกันสองห้องนะคะ ก็ตามมา ห้อง type นี้ลักษณะนี้เด็กๆจะชอบนะคะ ก็สังเกตลูกค้าที่นี่ก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็น Family นะคะ แล้วก็พาเด็กๆมาเที่ยวสวนน้ำ วันนี้เราก็ได้พาเด็กสองคนมาเที่ยวเหมือนกันนะคะ รุ่นใหญ่หน่อยนึง อันนี้ก็คือห้องเรา เลขสวยมาก สอง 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 ซึ่งตอนนี้เราไม่สามารถเข้าได้นะคะ เนื่องจากว่า ซันตากำลังนอนอยู่ค่ะ เปิดไปเลย
เอาเปิดไม่ออก
เอาเอาเอา ค่อนข้าง
คอนเทนต์ไม่หนึ่ง ชื่อนี่คือห้องน้ำนะครับ กดตรงนี้ได้นะครับ เปิดปิดไฟ ใช่ป่ะ เออ ใช่จริงๆอ่า นี่คือห้องภายใน
นี่ก็ห้องก็รายละเอียด ที่เป็นเป็นสเปซค่อนข้างดีนะคะ ก็ดูอันนี้ประกายห้องนอนก็เพดานก็จะมีสามารถนอนดูดาวได้ คิดว่าถ้าใครพาเด็กๆมานะคะ น่าจะดีมาก วิววิววิว วิวติดทะเล
โอเค ก็นั่นแหละ เราก็ มาลองพักที่นี่ครั้งแรกนะครับทุกคน
เข้ามาปุ๊บก็จะเจอส่วนมากก็เป็นคนเอเชียคนไทยนะคะ คนไต้หวัน คนเกาหลีค่อนข้างเยอะ พาเด็กๆมาเล่นน้ำ นะคะ ก็วันนี้ก็ ดีมาก เดี๋ยวหน้ามืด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 โอเค สว่างแล้ว วันนี้ก็ เรามากันสามคนสองห้อง ก็ เราก็ได้ แบ่งกันเรียบร้อยแล้วค่ะ คือวันนี้แม่ได้นอนคนเดียวคนเดียวคนเดียวนะคะ ซึ่งแม่เป่ายิงฉุบชนะเป่ายิงฉุบชนะ
อ้าว กดไม่ได้ เอ้ย กดได้
ได้แต่มันคืออะไรเราไม่รู้อ่า
นี่ไง ไฟหัวเตียงจริงครับ
ไฟหัวเตียง
อ๋อ เป็นหมุนหมุนเนาะ รีวิว
แล้วที่
เรามารีวิวห้องให้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ผมจะพักผ่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวห้องมันจะไม่สวยนะ <laughs> ต้องรีวิวห้องก่อน ส่วนที่อื่นเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวในวันพรุ่งนี้นะครับ หรือว่าวันนี้เลยก็อาจจะเป็นไปได้นะ เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนะฮะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าผมจะไปถ่ายให้อะไรให้ทุกคนเห็นอีกนะ นี่นะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มนะฮะ วันนี้ ไปดูเกมโซนกันก่อนเกมโซนจะปิดเวลาตอนประมาณสี่ทุ่มนะฮะอันนี้ก็ไปกับน้องสาวแต่ว่าน้องสาวเป็นชุดนอนนะฮะ ก็เลย ไปเดี๋ยวเราลงไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนี่ครับต้นไม้ ที่เป็นไฮไลท์ของเขานะครับอันนี้เลย อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับ
ยิ่งใหญ่มากอ่ะ
อาจจะมืดๆนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าก็ เนี่ยฮะส่วนน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ข้างหลัง เราเข้าไปดูกัน อาจจะไม่เห็นนะ อลัง แอสโตครับ นะ นี่นะครับทุกคนไฮไลท์ของที่ผมชอบที่สุดของที่นี่นะครับคือเกม
เกมบอลโอ้โหที่บ้านก็เล่นเยอะตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหม
นี่ ฟีฟ่า มันมีฟีฟ่าทุกคน
ว้ายว้าย
ก็คือผมเพิ่งเห็นคือมันนี่มันจะเป็น เกมอ่าขับอวกาศเลย อ่าตอนจริงมันเป็นเกมขับเคลื่อนนะฮะทุกคนใช่เนี่ยมันจะมีอันนี้คือยานขับเคลื่อน
จริงเหรอ หรอ
ใช่
ว้าว
แต่ว่าเขาน่าจะเปลี่ยนเกมเล่นเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องลงนะฮะอันเนี้ยอันนี้มันน่าจะเป็นเกมอ่างงกุลอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรก็ให้ดูคร่าวๆนะครับนี่ทุกคน
โอเค
ปุ่ม เป็นแบบขับเคลื่อนอวกาศจริงๆนะครับอันเนี้ย นี่ที่ผมไปดูรีวิวมาคือกดได้หมดเลยนะนี่แต่ว่าตอนนี้มัน <laughs> นั่นแหละครับเป็นเกมโงกุลอยู่โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูก่อนปิดอีกห้านาทีเราจะไปดูอะไรครับซิส นี่นะฮะแล้วก็คือนี่นี่คือแลนด์มาร์คของเขาตอนกลางคืน ดูดิข้างหลังก็จะเป็นเหมือนยานอวกาศลงมาใช่ไหมฮะเออเป็นไง นี่นะครับก็เป็นโซนของเล่นเด็กทั้งหมดนี่นี่นี่แต่ว่าผมเข้าไปไม่ได้นะครับตอนนี้มันปิดแล้วนี่นี่ โอเคฮะก็นั่นแหละครับทุกคน งั้นเดี๋ยวก็เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ บ๊ายบายเฮ้ยไม่ได้ดิก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูห้องนิดนึง ที่ไฮไลท์ที่ชอบเลยคือนี่ฮะ โอ้ มีไฟหัวเตียง นี่ไฟจะออกจากตรงนั้นนะฮะนี่ไฟหัวเตียงนี่แหละทุกคนนี่ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมาลองใช้ facility ของที่นี่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารนะครับ ก็คือผมจะไปกินบุฟเฟ่ต์แต่เช้า นะมีบุฟเฟ่อาหารแล้วก็จะไปดูพวก facility ในในโรงแรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสซาวน่านะครับ นวด นะครับทุกคน sky pool อ่า มีสามอย่างนี้นะฮะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้เลยนะจ๊ะ วันนี้ขอตัว ลาไปก่อนไปนอนก่อนนะจ๊ะ ราตรีสวัสดิ์ทุกคนแล้วเจอกันพรุ่งนี้จ้ะ กี่โมงวะเนี่ย สิบ นี่ เห็นปะสิบโมงห้านาทีสี่นาที ฮะอาหารดิ นี่นะฮะ ก็คือจะเข้ามาต้องต้องเข้ามาตรงนี้ แล้วก็สายด้วยแหละประมาณสิบโมง ใส่ชุดนี้นะทุกคน <laughs> ที่นี่เขาคิดว่าเป็นฝรั่ง โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้างนะ อืม อร่อยจริง ก็เดี๋ยว ขอตัวกินก่อนนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู ที่อื่นนะครับ ว่ามันมีอะไรจากนอกจากห้องอาหารที่นี่อีกนะครับ บอกเลยว่าอลังการแน่นอน มาเจอกันนะครับ นี่นี่นะครับทุกคน ทีเด็ดของที่นี่อีกอันหนึ่งนะฮะ ตู้ไอติม ไม่มีที่ไหนที่ผมเคยเห็นว่ามันมีตู้ไอติมแบบนี้นะครับเป็นบุฟเฟ่ต์ตอน เราจะมาทำไอติม <laughs> นะฮะดูว่ามันจะสวยไหมโอ้ยากแล้วกู ฮึบออกปะวะ ฮึบออกออกให้กูเถอะ <laughs> ได้อยู่ เฮ้ยถือว่าได้อยู่นะฮะ ถือว่าโอเค เนี่ยชิมชิม อืม อร่อยอยู่แล้วฝีมือตัวเองอ่ะ มาขอตัวกินไอติมก่อนนะจ๊ะ เป็นพรีเซนเตอร์ เป็นพรีเซนเตอร์ เป็นพรีเซนเตอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะชื่ออะไรฮะ
ชื่อไมค์ค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ
นี่นะฮะเจ้าแม่พัทยา <laughs> ดูดู ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะทุกคนใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะพามาเนี่ยไปทัวร์ด้วยนะครับ
เฮ้ยอย่าเรียกว่าทัวร์เลย
ฮะ
เรียกว่าเอาใช้งาน
อ๋อมาใช้งานเหรอโอเคโอเค ไม่ต้องเรียกแบบทัวร์ดิมันจะได้ดูแบบไอ้นี่หน่อยเออี
ดูด
เนี่ยเย้ นะโอ้
เฮ้ยผมไม่ชอบน้องนะ
มาแล้ว เฮ้ยหันมาก่อนดิไหม ไม่ไปไหนแล้ว
อ้าวโหเนาะ
โอ้น้องน้องไปไหนอะน้อง เฮ้ยมาอีกตัวแล้ว พี่ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปเอา wristband แล้วก็เราจะพาทัวร์กันนะครับตั้งแต่ชั้นสามสิบสองเลยนะฮะเป็นชั้น rooftop แล้วก็ sky pool นะครับชั้นที่สามสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เป็นมีฟิตเนสด้วยแล้วก็จะไล่ลงมานะฮะ สวัสดีค่ะ เออออกกล้องไหม ออกกล้องไหม
แล้วบอกไม่กิน
มึงชิ้นเดียวมึงก็เอาชิ้นนี้สิ มึงจะไปตักกันชิ้นยากๆทำไมวะ
แบบเออ
นี่ใครอยากเห็นน้องสาวผมอะ วนแล้วก็
เฮ้ยเราอยากให้เห็นง่ายเราต้องแบบได้ยอดไลค์เท่าไหร่ก่อนถึงเปิดเออ
อ๋อ เออเออฉลาด
เออคิดคอนเทนต์ได้อะ
ให้ผมตามใจน้องสาวหนึ่งวันก็ ต้องต้องกดไลค์
เออให้ถึงเท่าไหร่ให้ถึงเท่าไหร่เออ
อีก หนึ่งพันแล้วกัน ไม่เยอะหนึ่งพัน นะแล้วจะแล้วก็จะให้น้องสาวมาออกก็มาออกด้วยนะทุกคนตามใจน้องสาวหนึ่งวัน นี่นะครับอันนี้คือที่ไม้ตักมานะแต่ว่ามันไม่ยอมรีวิวผมก็ต้องมารีวิวทุกคน อ่าเราก็จะมีสปาเกตตี้นะฮะคาโบนาร่าอ่าพิซซ่าสองหน้าเป็น Hawaiian กับหน้าชีสอะไรสักอย่างแล้วก็มีอ่าผักโขมอบชีสเอ้ยไม่ใช่ฟักทองอบชีส <laughs> ฟักทองเออใช่ตำข้าวโพดไข่เค็มไปด้วยกันเลยนะฮะ
นั่นพริกเหรอ
นั่นพริก แซลมอนซาชิมินะครับ นี่นะแซลมอน อืม ดี ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ครับ แซลมอนเขาจะมีความ หนึบหนึบนิดนึงนะทุกคน เคี้ยวเพลินอร่อยเลย
เฮ้ยเปิดกล้องแล้วเปิดกล้องแล้ว
อืม
อร่อย
เยี่ยม เนื้อมันหวานนะ มืดว่ะ
อืม
ย้อนแสง
อืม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 
อร่อยปะ มันมันไม่ค่อยเห็นนะทุกคนมันย้อนแสง อืม ก็เดี๋ยวพวกผมสองคนขอตัวกินกันก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาไป ดูสถานที่ที่อื่นนะครับเดี๋ยวเราจะพาไป rooftop ของที่นี่กันว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะมันจะเป็นมันจะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับ rooftop ข้างบน จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่ะกลับมาฮะ นี่คือบรรยากาศข้างบนนะครับทุกคน ก็เห็นแดดแรงๆอย่างนี้ก็ไม่ได้ร้อนเพราะลมดูดิ ลมแรง ก็ช่วงนี้กรมอุตุเขาบอกนะครับว่าอากาศจะค่อนข้างเย็นนะฮะก็จะอากาศดีนิดนึงนะครับเราจะมองไปเห็นวิว ทะเลพัทยา เขาเรียกว่าทะเลอะไรนะคนพัทยารู้ไหม
หาดพัทยา
อ๋อหาดพัทยาโอเค
อุ้ยเสื้อช้างมันพริ้วจริงเว้ย
ก็มันเป็นวิวประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับทุกคนถ้ารวมห้องข้างในด้วยจะประมาณสองร้อยเจ็ดสิบนะครับที่นี่นะฮะปิดเที่ยงคืนนะครับทุกคนใครที่มาพักโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สเปซเนี่ยก็อย่าลืมมาลองใช้บริการดูชั้น rooftop นี้ตกแต่งได้สวยงามนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปสั่งเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆนะฮะมานั่งกินใช่ไหม
อืม
น้ำมะพร้าว แล้วเรียบร้อยนี่ผมชอบตรงนี้ครับเห็นไหม เขามีสแกนเอ้ยไม่ใช่ สลักอะไปลงไปเลย เขาก็คือเพิ่มมูลค่านั่นเองนะฮะทุกคน ไม่ใช่สแกนนะผมพูดผิด นะครับแล้วก็อาที่ผมดูเมนูคร่าวๆมาเนี่ยอาหารไม่ได้แพงนะฮะ ซึ่งแบบกาแฟสดเนี่ยก็ร้อยยี่สิบร้อยร้อยหนึ่งนะฮะร้อยสิบร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็พวกเครื่องดื่มอย่างอื่นก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น เย็นสดชื่น อร่อยมากครับก็เดี๋ยวขอตัวกินกันสักแป๊บนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับลงไปดู sky pool ของที่นี่นะครับแล้วก็มีซาวน่า steam เป็น steam ซาวน่านะครับแล้วก็มีออนเซ็นของที่นี่ด้วยของโรงแรมด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาลงไปดูกันนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ เราก็เดินทางมาที่ชั้นสามสิบเอ็ดแล้ว ทุกคน บอกเลยว่าต้องค่อนข้างเงียบนิดนึงนะครับเพราะว่า มันเงียบนั่นเอง <laughs> ฝั่งนี้นะครับจะเป็นฟิตเนสนะครับทุกคนสามารถมาใช้บริการได้นะครับแต่ ต้องสวมรองเท้าผ้าใบนะครับเพื่อจะเล่นนะฮะ ไปกล้องเข้าก่อน โอเค ใครที่ชอบออกกำลังกายนะครับก็แนะนำให้มาช่วงนี้ครับช่วงบ่ายๆจะไม่ค่อยมีคนนะครับทุกคนเราก็มาถ่ายตอนนี้ก็ไม่มีคนเลย ก็เครื่องเล่นก็มีเยอะเยอะพอสมควร ก็วิวน่าจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกันเนาะ ตอนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินเดินมานะครับนี่อย่างที่ผมบอกจะเป็นรูปทรงเหล็กวงรี ของเรานั่นเอง นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะครับนี่นี่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูนี่นี่อยู่ซ้ายมือผมเลย นี่นะ นี่ครับมันคือเอ่อ เขาเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ตากล้องรู้ไหมมันคืออะไร
สถาปัตยกรรมอ่า
สถาปัตยกรรม นั่นแหละครับมันคือสถาปัตยกรรมครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับวิวตรงนี้จะสามารถเห็นกับวิวข้างบนได้ที่ ชั้นสามสิบสองนะครับเป็น rooftop ข้างบนนั่นเองนี่นี่ให้ตากล้องแพนไปนิดนึง โอเคก็ จะรีวิวตรงสกายพูลคร่าวๆนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปไฮไลท์ อีกที่หนึ่งของที่นี่นั่นก็คือ ห้องนวด เอ้ยต้องเรียกว่าอะไรดีนะ เอ่อ
ใช้คำว่าแปลก
เรียก เออห้องนวดมันแปลกๆนะครับก็คือเขาจะมีอ่า Let's Relax Spa นะครับมาทำกับของที่นี่ด้วยนะครับอยู่ชั้นเจ็ดนะครับเราก็ได้ได้ไปจองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนเวลาใกล้ๆจะถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ชั้นเจ็ดเลยครับ
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ wristband มาแล้ว เราก็จะได้ wristband อันหนึ่งหลังจากที่เราเลือกน้ำมันไปนะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปนวดนะฮะ บอกเลยว่าใช้ที่นี่คุ้มเหลือเกิน <laughs> ใช้ทุกอย่างครับก็บอกแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงในโรงแรม นะ
ไหนวะ
แม่แม่ คุณแม่มา
สวัสดีค่ะ
แม่แม่ผมมานวดด้วยนะครับทุกคนก็คือนวดกันทั้งบ้านเลยวันนี้ก็คือใช้ facility โรงแรมได้คุ้มค่า นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรารอเข้าไปห้องนวดกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปนวดกัน นี่นะครับ พี่ชื่ออะไรครับ
พี่สาค่ะ
พี่สายนะฮะ
สาสา
พี่สาอ๋อพี่สาพี่สาจะเป็นคนนวดให้เราวันนี้นะครับทุกคน คนมานวดที่นี่เยอะไหมพี่สา
ก็เรื่อยๆค่ะ
พี่สาจะนวดแรงนะ
อะไรนะ
พี่สาจะนวดแรงนะ
ค่ะ
นี่นะฮะห้องเราจัสมินอ๋อมีห้องมีเลขมีชื่อห้องด้วย
อือฮึ
ห้องเรา
อันนี้หม้อหินค่ะ
อ๋อหม้อหิน
ค่ะ
อ๋อประคบร้อนอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
มันเอาไว้ทำไม
หิน หินคือต้มก็นวดแขกเลยอะค่ะต้มให้ร้อน
แล้วก็ นวดบนหลังเลยนะ
ๆใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ทุกผมขอ
เปิดดูได้ค่ะ
ขอดูได้เนาะ
เปิดดูข้างบนได้
อ๋อเปิดดูข้างบนได้
อ่า
อ๋อเป็นอย่างนี้เดี๋ยว เรา ขอ เปลี่ยนชุดแล้วก็จะนวดกันแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวนวดเสร็จเราจะมารีวิวให้ดูนะครับทุกคนก็ทุกคนก็เห็นห้องแล้วเนาะห้องก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยแบบว่าส่วนตัวแล้วก็ ห้องใหญ่ด้วยอ่ะมันเป็นห้องสำหรับสองคนด้วยนะนี้มันก็เลยแบบดูใหญ่นี่ นี่ โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวนวดก่อนนะครับทุกคน เจอกันหลังนวดเสร็จ ที่นี่ก็มีบริการอะไรนะพี่สาข้าวเหนียวมะม่วง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ข้าวเหนียวมะม่วง ผมก็ง่วงๆนิดนึงนะเพิ่งตื่น ของหวานด้วยกันนี่ฮะ มีข้าวเหนียวมะม่วงให้ทุกคนเราก็จะกินแต่มะม่วง
ไหนบอกอิ่มอิ่มจริงปะเนี่ย
หวานตื่นเลย อร่อยอ่ะ เลี้ยงดูได้
เดี๋ยวนะเพิ่งมา
เช้าร้อน
ร้อนร้อนจริงนะ ร้อนแบบร้อน ที่เขาคือร้อน เฮ้ยเฮ้ยต้องกินหมดกันได้หิวแหละ
เสร็จแล้ว อร่อยมาก นี่ครับเขาปกติเขาจะให้แค่ชามากินที่อื่นที่เคยเห็นนะ แต่ที่นี่มีข้าวเหนียวมะม่วงให้ด้วยนะ ซึ่ง อร่อยมาก เดี๋ยวต่อไปเราจะ ไป ไปทำอะไรวะ ไปไหนนะ อ๋อ
ไปนี่ไงเออ
ไปสวนน้ำ
กางเกงขาต้องใส่กางเกงเขาไปก่อน
เอ้า
สิบขาดเลย
จริงเหรอ
น้องก็เก๊ก
เฮ้ยมีคอนเทนต์แล้วมีคอนเทนต์
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ขอตัว นั่งคุยกันสักแป๊บแล้วเดี๋ยว จะพาทุกคนไปสวนน้ำกับเกมโซนนะครับ ตอนนี้ครับทุกคนผมก็ได้เข้ามาแล้ว นะฮะที่สวนน้ำ นี่นะครับทุกคน ด้านด้านด้านขวามือของผมทางนี้นะของเด็กนะครับฝั่งนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังทางนู้น ที่โต้คลื่นนะที่โต้คลื่น คน
อย่าหันมาค่ะอย่าหันมานะ เอ้ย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  เฮ้ยหนึ่งคอนเทนต์ไปไปยืนรอมันเติมลงมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคครับ
มีบ่อน้ำเย็นไหมคะจะให้ไปลง
เดี๋ยว
คอนเทนต์ไม่คอนเทนต์
หนาวหนาว
ใช่ค่ะอย่าหา
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไมค์นะครับไปเล่นกับน้องถ่ายเองไม่เป็นไร บ๊ายบาย หาน้องก่อนหาน้องก่อนน้องไปแล้ว รู้แล้วครับทำไมวันนี้คนน้อยคน มันมัน โคตรหนาวเลย มา ตอนนี้เราก็อาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยครับทุกคน แล้วก็เราจะมาร่วมงานนี่ฮะ ร่วมงานของเทสโตนะครับ ต้องขอบคุณทางเทสโตด้วยนะฮะที่ให้เราได้มาพักที่นี่นะครับ ทุกคน ก็ค่าใช้จ่าย <laughs> ก็ไม่ได้เสียเลย เราก็จะมาร่วมงานนี่ ตรงนี้เลย ป้ายครับก็คือ ของเทสโตทั้งหมดนะครับ สาหร่ายพันล้านนะครับ conference นี้ก็เป็นดินเนอร์นะที่นี้เลยครับ Space Convention Center นะครับข้างบนนี้ก็คือ Space Convention Center เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นเกี่ยวกับห้องสัมมนาจัดเลี้ยงนะครับ ทุกคนที่ใหญ่มาก อย่าตกใจว่าทำไมผมใส่เสื้อนี้นะฮะ เพราะว่า เขาให้แม่นะอย่างเดียวนะ <laughs> ไม่ได้ให้ผม นี่เดี๋ยวเราไปแอบไปดูแม่กันแม่กำลังตัก ยกครับเจะยกสั่งลุย เจะยกตักอะไรครับ
เฮ้ย เพราะว่า
ปู ปู
เพราะว่า ของโปรดแม่
ปู โปรดแม่ ของโปรดแม่ผมนะครับ ก็คือปู นี่ ผมเนี่ยกินบุฟเฟ่ต์ไป วันเนี้ยทุกวันเนี้ยสามมื้อบุฟเฟ่ต์สามมื้อ นะ ก็ ผมไม่ต้องถ่ายอาหารหรอกอาหารตอนเย็นเขาก็จะเป็นอ่าซีฟู้ดซะส่วนใหญ่นะก็จะมีกุ้งปูนะครับ แล้วก็มีเหมือนคล้ายๆกลางวันด้วยนะครับ ก็มีซูชิอาหารญี่ปุ่นนิดๆหน่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็ มีอาหารไทยนะครับ ต้องขอบคุณทางเทสโตนะครับ เพราะว่า บุฟเฟ่เนี่ยมันต้องเป็นการจัดเลี้ยงนะครับ ส่วนใหญ่ถึงจะมีนะครับ ทุกคนแล้วก็ใครที่อยากจองมาแบบนี้นะครับ แบบเป็นครอบครัวเนาะหกถึงสิบท่านอะไรประมาณนี้ หรือยี่สิบก็ได้นะครับ ผมแนะนำให้ไปชั้นสามสิบสองนะครับ เป็น rooftop นะครับมันสามารถจองห้องได้เหมือนกันนะครับ ทุกคนโอเค ก็เดี๋ยวขอตัวไปตักอะไรกินก่อนนะครับ นะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าเสร็จจากนี้เราจะไปทำอะไรกันต่อนะครับ วันนี้ก็ <laughs> งานเดสโตเราไปร่วมเสร็จแล้วนะครับ ได้ขึ้นไปร้องเพลงด้วยมันก็นี่ได้ของรางวัลมานี่นะฮะ ก็ขอบคุณทางเทสโตนะครับ ที่ให้ได้มาพักที่นี่นะครับบอกเลยว่าสุดยอดมาก สนุกสุดๆ <coughs> เสียงไม่ค่อยมีแล้วทุกคนพรุ่งนี้เช้าก็คงไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าผมก็แค่เช็คเอาท์นะฮะก็ออกแล้วก็ออกนะกลับบ้านนะครับทุกคน
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
นี่
ก็ให้รอ
มัน ติดลม
เหนื่อยมากทุกคนบอกตามตรง อันนี้นะครับมาไปก่อนหน้าแดงๆอย่างนี้ก็คือแบบว่า brush on ทั้งนั้น brush on ธรรมชาติค่ะทุกคน ตอนนี้ก็พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งให้
มืดมืดมืด
Sydney Channel
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับไปละก็คงไม่มีอะไรทุกคน ก็ใครที่ชอบ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe และกดกระดิ่งให้ Sydney Channel ด้วยนะคะ ก่อนไปนี่ทุกคนอยากจะให้ชมอะไร อันนี้คือมันสวยมากเลย
ให้ดูไปแล้ว
มันสวยมากทุกคน ชอบมากเลยทุกคน คือ คือ คือจริงๆแล้วอะคือต้องบอกว่าแบบ
มันเห็นแต่หน้าหนูอะ
แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ใช่ปะแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ที่เนี่ยนะคะ คือเขาต้องการตกแต่งให้เป็น space ใช่ปะ ซึ่งฉันรู้สึกว่าเขาตีโจทย์แตกมากๆ แล้วก็น่าเที่ยวอะทุกคน เพราะว่ามันมี one stop service จริงๆ
ไปไปตรงนั้นไปตรงนั้นไปตรงนั้น
คืออยู่จะนอนพักก็ได้ มีสวนน้ำให้เล่น มีสปา มีออนเซ็น มีอ่างจากุชชี่ มีอบทรายเอาหน้า มีอบเอาไอไอนะ <laughs> มีฟิตเนสนะคะ แล้วก็มี rooftop ข้างบนด้วย ซึ่งตอนนี้นะคะก็ลองเข้ามาดูกันได้ กดจองจาก Agoda ก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ Let's go see you.